สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับผมบุญปกฟาร์มคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ผมตื่นเช้าขึ้นมาก็ว่าจะมาสับหน่อไม้อยู่บริเวณใกล้ๆกับคอกงัวผมเนี่ยครับ ผมก็มาทุกมื้อแหละครับคอกงัว เพราะว่าต้องมาดูแลงัวแหละ จัดการกับงัวทุกมื้อครับ แล้วก็แต่บ่ได้สังเกตว่าหน่อไม้ มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยสิมาสับหน่อไม้ไปแกงครับ พอดีมาพ้อหน่อไม้หน่อหนึ่งออกมาในลักษณะที่ผิดแปลกไปจากหมู่จักหน่อยครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณคอกงัวผมครับ คอกงัวกับคอกไก่นั่น เล็กๆคอกหนึ่งครับ สำหรับเลี้ยงไก่บ้านไว้ ถ้าเป็นอาหารไว้บริโภค ถ้าหลายก็ขายพร้อมครับ ถ้าหลายก็ใส่เป็นอาหารในครอบครัวเฮาเนี่ยครับ และบริเวณคอกงัวนี่ ข้างๆคอกงัวนี่ก็จะมีกอไผ่ที่ผมปลูกไว้อยู่ประมาณสองกอครับ ผมปลูกไว้ได้ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วครับ 2 ปีกว่าสิ 3 ปีแล้วครับ เขาก็ออกหน่อทุกปีครับ ออกดีครับ ถ้าความชื้นฝนตกยามใดออกยามนั้นครับ เพราะว่าสิเป็นเดือน 5 ครับ ถ้าฝนตกมากก็ออกคือกันครับ ช่วงหน้าแล้งครับออก แต่นี่ผมก็สับไปแล้วครับ ในช่วงนี้ผมก็สับไปแล้ว แต่ว่าผมมาพ้ออยู่ดอก โอ้ย หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่งรู้สึกว่าเขาสิมีลักษณะก็คือหมู่ครับ เห็นบ่ รู้สึกว่าสิมืด แสงแดดจักหน่อยครับ ตอนเช้าๆ ลักษณะของหน่อไม้หน่อนี้ก็สิผิดแปลกไปจากหมู่จักหน่อย สำหรับผมนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้อื่นอาจสิว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปจาก เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็น นี่พอดีผมมาเห็นครับ ผมมาเห็นเนี่ย ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ หน่อไม้หน่อนี้คือออกมาในลักษณะนี้ ถ้ามองเผินๆก็สิคล้ายๆกับนั่นแหละครับ จั่งหัวของพญานาคนี่เนาะครับ มันก็สิมืดๆจักหน่อยครับ เพราะว่ามันย้อนแสงครับ หน่อไม้หน่อนี้ก็สิ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาขึ้นมา มันก็บ่น่าสิเป็นจั่งซี้นะครับ เพราะลักษณะโดยรอบ โดยรวมแล้วบริเวณรอบๆ ก็บ่น่าสิมี มาทำให้เขาต้องม้วนลงแบบนี้นะครับ คือว่าคล้ายๆว่า นี่ครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่ง ผมมองว่าบางคนอาจสิ คิดว่าเป็น เรื่องงมงายแต่ผมก็ บ่เคยได้ พบเจอครับผมเห็นตอนนี้ข่าวเพิ่นเขาว่ามีหน่อไม้หน่อกล้วยหน่อ หยังที่ออกมาในลักษณะแบบนี้ผมก็ อยู่เพิ่นๆแต่ใกล้เคียงอยู่ คล้ายคลึงว่าเนาะ เอานึกไปนึกภาพไปครับ ถือเป็นเรื่อง ความเชื่อส่วนบุคคล แต่ผมก็ว่านี่ลักษณะแปลกๆขึ้นมาแล้ว อันที่เขาจะขึ้นตรงไปครับทั้งที่บ่ได้มีแนวมากีดขวางทางเขาเนี่ย ครับ เขาสามารถขึ้นตรงไปเลยก็ได้แต่ว่าเขาก็มา ม้วนลงงอลงไปในลักษณะคล้ายๆครับ ของพญานาคเนาะครับ นี่ก็ เป็นมุมมองของผม ซึ่งเมื่อนี้ผมก็มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งกะ พี่น้องสิ คิดว่าอย่างไรกะ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับว่า มันคือบ่ครับ มันคือกะ ผมคิดว่าเพิ่น มาแสดง ให้เขาเห็นว่าเอ๊ะ บางครั้งเขาก็เชื่อถือในเรื่องพญานาคคือกันอยู่ครับ ก็บ่เคยเห็นหรอกแต่ว่าก็ มันเป็นเรื่องเล่ากันมานะครับแต่ก็เลย มาเห็นลักษณะของหน่อไม้ มาเกิดแบบนี้ผมก็เลย สงสัยว่าโอ้ อาจจะเป็นธรรมชาติของเขาแหละครับต้นไผ่เขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาอาจจะมี ความบ่อุดมสมบูรณ์หรือจังไหนก็บ่รู้เขาอาจจะผิดรูปผิดลักษณะไปก็ว่าจักแต่ว่าในมุมมองของ หลายๆอีกหลายคนก็สิคิดว่าเป็น สิ่งแปลกประหลาดของ ธรรมชาติ ผมก็ เลย มาเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไฟก็จะเป็น ลมเงาลมลื่นให้กับ ไก่ ครับผมก็เลี้ยงไก่บ้าน ไก่บ้านเฮานะครับว่ามันไก่ชนไก่ มีราคาสูงอย่างหรอกครับถึงไก่บ้านเลี้ยงไว้เป็น อาหารบริโภคนี่ครับ เอาใหม่กันปลูกไว้ถ้า แกงกิน ให้ครอบครัวให้พี่ให้น้องครับ สำหรับตอนนี้ผมก็เลย ที่ว่าผมมาทุกมื้อครับ บริเวณนี้ผมมาทุกมื้อเพราะว่าผมต้องนำงัวมาเขาคอกเอาหญ้ามาให้งัวกินครับเอาฟางมาให้ เปิดน้ำให้ งัวแล้วก็ เอาอาหารมาให้ไก่ แต่ผมก็ไม่ได้สังเกตหน่อไม้หน่อนี้สักเทื่อ ผมไม่ได้สังเกตว่ากอไผ่ ออกหน่อไม้ว่ามื้อนี้ มาได้สังเกตก็คือนึกอยาก นแกงหน่อไม้หรือเอาหน่อไม้ไปต้มนะครับ ไปแกงไปต้มกินกับป่นกับ แจ่วบ้านเฮานี่แหละก็เลยมาเห็น เอ๊ะลักษณะหน่อไม้หน่อนี้มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ที่ไปที่มาก็จะเป็นจังซี่แหละครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมก็ฝากคอมเมนต์ มา ให้ ผม ให้ได้ครับเพราะว่า ผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะลักษณะเพิ่นก็สิคล้ายๆของ พญานาคหรือบ่หรือพี่น้องมองว่าจั่งใด พี่น้องมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของหน่อไม้เขาออกมาผิดรูปผิดเปียก มันสิมีต้นไผ่ต้นหนึ่งบังอยู่ครับนี่มันเคยไปชัดปานใด ต้นพี่เลี้ยงเขาสิบังจักหน่อยครับ มันก็เลยสิบ่ชัดเจียวปานใดคลิปนี้ก็สิ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ พี่น้องที่ เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบุญปกฟาร์มก็ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในสุขร่างกายสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิดโรคไร้ ทั้งหลายทั้งปวงครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิระบาดหนักอยู่ครับโรคโควิดก็ได้ ก็ขอให้พี่น้อง สุขสุขคนมีความสุขความเจริญนะครับเด้อสวัสดีครับ